นางเอกรุ่นใหญ่ร่วมทำบุญกับชาวบ้าน ใส่ชุดไทยงามสง่าวัย 52 ปี ยกให้เป็นอีกหนึ่งนางเอกสายบุญตัวจริง สำหรับแอนซิเรียมภักดีดำรงฤทธิ์ ซึ่งทุกปีจะเห็นภาพเจ้าตัวเดินทางไปต่างจังหวัดร่วมทำบุญกับชาวบ้านตลอด ล่าสุดปีนี้แอนซิเรียมวัดสิเรียมพุทธารามอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ เพื่อทำบุญทอดกฐินพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีณวัดสิเรียมพุทธารามประจำปี 2566 จังหวัดศรีสะเกษ ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ได้ร่วมทำบุญมาในครั้งนี้ทุกช่องทางไม่ว่าจะร่วมบุญใส่ซอง โอนผ่านช่องไทย อ่างออนไลน์ โรงทาน และที่ได้เดินทางมาร่วมงานทอดถวายกฐินด้วยกันที่วัดนะคะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายเจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญและเจริญด้วยอายุวรรณสุขะ พละด้วยเทินวัดสิเรียมพุทธารามเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแอนซิเรียมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแอนซิเรียมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตระการตาผ้าไทย